ลูกค้าเยอะไหมอ่ะคนยืนอยู่เนี่ย อ๋อฉันเห็นเวลาวันจันทร์ฉันไปสายไม่เคยเปิดบิลเลย
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะผมวันนี้บ่าวนิพล พา FC นะผมมาอัปเดตครับผม
เรียนเลย
กับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเกมะปางทุเรียนหมอนทองนะผม
ยัง
พิกัดรามคำแหง
เออแปลกมากสองสัปดาห์แล้วเนี่ยฉันไปฉันก็เลย
166 ตลาดธารกรนะครับผม เปิดร้านแล้วครับทุกคนวันนี้เปิดร้านแล้วนะครับ
เออ
คิวแรกๆมาเลยลูกค้าบอ่กอยากได้ลูกย่อมๆมีครับ
เออใช่ ใช เออ
ลองดูครับ
เออเนี่ยฉันรีบไปฉันแวะซื้อทุเรียน ได้
ลูกเล็กก็จ้า3 โลพอดีครับ
3 โล
โอ้โห เท่าไหร่จ๊ะ
660 บาทค่ะ
<laughs> สแกน
สแกนด้านหน้าเลยจ้า
มา
สวัสดีครับบ่าวนิพนธ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเฮียรักสวัสดีเจ๊มะปางด้วยนะครับ
สวัสดีวันจันทร์สดใสนะจ๊ะ
มาอัปเดตครับผม อัปเดต
เห็นไหมเห็นพ่อปอกทุเรียนไหม
มาเลยแม่ค้าน้อย
600เท่าไหร่นะคะ
660 บาทค่ะ
<laughs> ว้าว
นี
เนื้อกรอบ่นอกนุ่มใน
หมดแล้วนะ
ครับ
เห็นพี่เขาถ่ายขอถ่ายทำคอนเทนต์บ้างได้ไหมเติมพลังด้วย
เอาเลยค่ะ
มาเลย
ทุเรียน
พิกัดรามคำแหง166ตลาดธารกรนะครับว้า
โอ้โห
ว ยั่วๆลูกค้าบอก
น่าทานมาก เช้านี้เติมพลังด้วยทุเรียน
จัดไป
<laughs>
เนี่ย อื้อหือ เหลืองอร่าม โอ้โหเนื้อแน่นๆนะคะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
เรียบร้ อย5 ภู
สวยๆ พูดสวยๆเลยนะทุกคน
ลูกเบลเลอร์เลยค่ะ
ร้านเฮียหลักเจมะปางทุเรียนหมอนทองนะครับผม เปิดร้านแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
นี่ อันนี้ลูกค้าบอกจัดไป1ลูก นะครับ ลูกย่อมๆให้ลูกค้าเช็คเนื้อก่อน
กดลง ได้แล้วได้แล้ว
นุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน แวะมาเลยนะครับผมกับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะผมรามคำแหง166นะครับผม ตลาดธารกรนะทุกคน
อันนี้ติดเปลือกไป
อ๋อ ลูกค้าอยู่ไกลเนาะครับเนี่ย
ออกให้ชิมเลยปูแล้วแหละ ได้
<laughs> บ้า อ๋อเนื้อกรอบนอกนุ่มในพี่น้องเอ้ย
อันนี้ แกะกินเลยนะแค่ผู้เดียว
ได้ลูกค้าบอก เห็นแล้วอดใจไม่ไหวขอชิมนะขอชิมหน้าร้านเลยบอก ชิมก่อน ว้าว มาจ้า อ๋ออันนี้ลูกค้าจะให้ปอกไปเป็นชิ้น ไปว้าวอยู่ที่บ้าน
นี่เป็นชิ้นไป
อ๋อไปแบบนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะเนี่ยว้าว เม็ดปูดออกเลย
เย็นเบาๆ
เย็นครับ มาเด้อขวัญเอ้ย แบบนี้นะ อากาศแบบเนี้ย มาเด้อมาเด้อเปิดร้านแล้วเปิดใหม่ๆเลยนะครับ
โอเคไหม แซ่บแซ่บ
แซ่บ ว้าว ว้าวขอบคุณครับนี่ลูกค้าไปเป็นแบบนี้ชับ ง่ายๆแบบนี้มันจะไม่ถ้าลูกค้า ไปไกลกับบ่ซ้ำ เอาไปทำคอนเทนต์ก็ได้นะครับเนี่ย ครับที่บ้าน นี่ไปแบบนี้ครับว้าว ไปเลย
ขอบคุณครับย้ำดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูเนื้อก่อนนะครับ
เหมือนนิ่มกว่าวันก่อนนะคะ มันก็ แพงกว่านี้ไหม ก็อาจจะเพิ่มโลขึ้นมาหน่อยได้ไหม แต่นี่เนื้อเหลืองดีดี ใช่
หวานละมุน
เหลืองดี3 โลนึง
ครับ
682จ้ะ
ก่อนมา800 กว่า
<laughs> มาก่อนลูกใหญ่ไปใช่ไหมครับ
มีแววว่าทุเรียนจะแพงขึ้นอีก
ใช่
มันนานมันนานเกินแล้วมันหลายวัน มัน ต้องแบบเยอะขนาดนั้นไง
จ้ะ
<laughs> ครับ
พรุ่งนี้ทุเรียนถูก
ต้องดูก่อน
เท่าไหร่นะ
มีแววว่าทุเรียนจะแพงขึ้นอีก
ค่ะ
เท่าไหร่
682จ้ะ
ไม้ลูกนั้นมันใหญ่แล้วกินคนเดียวไง
ค่ะ
บ้านไม่มีใครกินเลย
ไซส์ประมาณนี้นะพี่นะ3 โล
โอละจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
เนื้อมันจะเหมือนวันนั้นแหละครับ ไม่นิ่มมากทุเรียนไหมจ๊ะ ทุเรียนนะครับ วิกชนวิกครับ
วิช
หนวดชนหนวด ทุเรียน เอา
ว้าว พอดีเลยครับ ทุเรียนมันจะสุกไปเป็นภูเป็นภูไปก่อนนะ บางภูก็นิ่มพอดี นี่งาม มา ว้าวขอบคุณครับผม เรียบร้อยสี่ภูอ้วนๆเลย
โอเค เหมือนเดิมครับพี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมลูกค้า
พี่สาวซื้อไอ้ที่อะไรอ่ะที่ศรีสะเกษที่อะไรภูเขาไฟอะไรอ่ะ
มาพี่ลองดู
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟศรีสะเกษ อันนี้ไม่ถึงกับแข็งมากเนาะได้นะได้เอา
ได้ได้ครับ
เออน่าเขาซื้อมาให้แกะเองอ่ะภูเขาไฟอะไรอ่ะศรีสะเกษบ้างแล้วก็ภูอะไรนะไอ้
จะ
2 โล
การ
7
รับแร่เหรอครับ
เออลับแล ฉันซื้ออย่างนี้กินอ่ะง่ายกว่าอีกไม่ต้องมา
<laughs>
โอเค ไม่ต้องให้ฉันทรมานนั่งแกะเอง
อืม
แต่ว่าของเขาอร่อยอร่อยจริงๆนะที่รับลงรับแลศรีสะเกษอะไรอ่ะ ค่ะ น้องเห็นพี่ข้านั่งแกะเหรอโอ๊ย ตั้งแต่ พี่สั่งเขาไว้แล้วว่าห้ามซื้อมาแล้วนะ
<laughs> แกะไม่ได้ใช่ไหมครับ
เพราะจะมาแกะร้านมาซื้อร้านนี้เท่าไหร่นะคุณเธอ590ก็ไม่ได้หรอ ได้ไหมได้ น่ารักนะ
<laughs>
เพราะเดี๋ยวก็ต้องใหม่ อ่า ขอบคุณค่ะนะจ้ะ
โอ้
สวยนะจนะ
สวยสวยครับ
หวานมันหวานมัน
เพราะแม่เขาจะกินแบบในออกแบบหักแบบแข็งๆหน่อยไง
ครับ
เราก็จะกินแบบให้ข้างในนุ่มนิดนึง อันนี้เนื้อมันเป็นอะไร
มันไม่จัด
เออต้องรออีกแป๊บ
ครับต้องรอมันแข็งอยู่พี่
ขายกันมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
10 ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อ ดูปุ๊บรู้เลยเนาะ อ่านขาด
<laughs> โอ้ย เรียบร้อย
พอดีกำลัง
เนี่ยแหละเดี๋ยวขึ้นรถก็กินละ เอาไปกินไปแล้วค่ะ
คู่นี้แล้วกันไป เอาไปเลยพี่คู่นี้เอาเลยไหม เอาเลย
เรียบร้อย กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเกียมปางทุเรียนหมอนทองรามคำแหง166 ตลาดธารากรนะครับ ทุกคนแวะมาอุดหนุนได้ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงเลยนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ เบิ่งเฮียรักปอกทุเรียน อัปเดต เบิ่งเฮียรักปอกทุเรียนปอกง่ายๆนะเบิ่งเด้อเทคนิคง่ายๆครับทุกคน
180
ถอดโบก ว้าว
สวัสดีค่ะ เอาแบบไหนดีจ๊ะ
เดี๋ยวมันลด มีเป็นลูกเล็กๆบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เอาเป็นแบ่งขายได้ไหมพี่
จ๊ะ
มันแบ่งได้ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อมีแบ่งค่ะ
เขาแบ่งนะไป
อยากลองชิมก่อน
อยากลองชิมก่อน
กี่ภูดีครับ สองภูนี่ไหวไหม
ไว้
ภูอยู่สองภู
อันไหน
ฮะ
กำลังทานนะคะ
ได้เลยได้เลยได้เลยเอานี้ไปก่อนไหม ให้พี่ก่อน
อันนี้คิวลูกค้าหน้าร้าน เมื่อกี้เป็นออเดอร์แฟนเพจ
2 โล9
638ค่ะ จ้าได้เลยจ้ะ
ตัดหัว
โอ้ยสาวเหรอ
อย่าออกไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ เอาจะเอาก็จะเอาจะกินก็จะกินจะเร็วก็จะเร็วเอาไงเนี่ยสาว สอรี่เพื่อกินไอติมรอปะล่ะ
ค่ะ
มีครับป้า
<laughs>
เนี่ยบอกมีอย่างเดียว
มี
เอาแล้วซื้อประจำไหม
อืม
เราซื้อประจำเนี่ยเรามาประจำเนาะแมนครับ
เออว่าตีดอก ป้าซื้อปลาทูไหมวันนี้
<laughs> ประตูยังไม่มาเลย
ปลาทู ผมไม่กินปลาทูอ่ะ
<laughs> เอา
กินทุเรียน
ใช่
โอเคจัดเอาทุเรียน
<laughs>
เอานอก อะไรกรอบนอกนุ่มในนะ
ได้ครับ
เออ
เอาลูกขนาดนะ ตรงไหนยังไม่รู้เดี๋ยวไปซื้อปลาทู
ขอ
วันนี้
ก่อนนะ
ได้
370 บาทแล้วเนี่ย เมื่อกี้เซเว่น100อันนี้เป็น700กว่าแล้วนะวันนี้ ทำงานหรือยัง
<laughs> ทำแล้ว
นะ เป็นไงทำหรือยังงานอ่ะ
ทำยังคะ
ทำแล้ว
จะ
โอเค ทำแล้วโอเคค่ะ
ทำงานไว้ให้แม่กวาด อะไรนะกระจายของเล่น
หากรอบนอกนุ่มในให้ป๋า
<laughs>
ไม่ใหญ่มาก
เดี๋ยวนี้แฟนเขาดูเป็นหรือยัง
เป็นครับดูเป็นอยู่แต่ยังทำไม่เป็น
เป็น ครับ ต้องมืออาชีพต้องเฮียรักใช่อ๋อ
ดูเป็นแล้ว หาลูกไม่ต้องใหญ่นะครับป๋า
เดี๋ยวเฮียคัดให้
โอ้โหมี กลุ่มด้วยนะไม่ใช่
อันไหนครับ ยาง
ใหญ่ใช่ ไม่ได้มาดูครับ คุณกาซื้อไปสุกไปนิดหนึ่งคือพรุ่งนี้เช้าปุ๊บยุ่งเลย
อ๋อ
นี่ครับเนี่ย
โอเคป่ะ ผมไม่อยากกลับแล้ว
เจียวเลยครับเจียวเลย
โอเค
ครับ
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเฮียเช็คให้
ไม่เป็นไรหรอกผมมีเงิน
โอเคไม่เป็นไรผมมีเงิน
<laughs>
3 โลครึ่ง
คนมีเงินจะซื้ออะไรก็ได้นะ
แน่
ใช่ครับถูกต้องเลยครับอ่ะ
ถูกครับถูกถูกถูก
770 บาทจ้า
นั่นเห็นไหมลูกค้ามาเรื่อยๆจะหมดเลยเนี่ย ไม่ถึง6 โมงหรอกวันเนี้ยตจวยังมีส่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอาไปที่แฟนเพจเฮียรักเจมะปรางทุเรียนหมอนทองนะครับผม มีส่งมีส่ง
ไม่มีนะ
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
เรามาประจำเอาเราคือซื้อปลาทูเราคือไม่กินปลาทูเนี่ย
เสียงแมว
อ๋อ <laughs> ว่า เนี่ยบอกคือว่าให้มาซื้อปลาทู เราซื้อไปให้ลูกน้องแล้ว เรียบร้อย
จ้ะ
ไม่มีส่วนลดเลย 770 770 770 บาท
จ้า
ต้องลดนะ
3 โล 2พี่
ใช่ใช่
3 โล 2
มีเงินเยอะไม่ต้องลดหรอก
ใช่ครับ
704 บาทจ้า
เนี่ยชอบลูกค้าที่นี่
<laughs> ชอบหมดครับ ชอบทุกคนครับ อัธยาศัยดีชอบลูกค้าทุกคนครับร้านเฮียรัก
สแกน
ข้างหน้าเลยค่ะ
ตรงนี่ครับตรง ว้าว
อะไรนะ
770 บาทขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ยังไม่จ่ายนี่ยังไม่ให้
<laughs>
จำแน่นเลย
จำแม่นจำแม่นจำแม่น
ไม่จับก็แน่นเลย
ได้ครับ
4ใช่ไหมค่ะ
นี่จะมีถึงเดือนไหนเนี่ย
ก็ มี
ก็เริ่มจะมีแล้ว
กันยา
เริ่มมีแล้วค่ะ
ครับเนี่ย นี่เพิ่งจะเริ่มจะเข้าฤดูกาลนะครับ อีกยาวเนี่ย
อีกยาวอีก
จ้
ได้
ใช่ครับ
า
มันก็จะถูกลงกว่านี้อยู่ถ้ามันเยอะๆอะ
ถ้ามันเยอะๆหรือเปล่า
แต่ถ้ามันน้อยก็
ครับ ไม่พอขายจริงทุเรียนนะ ขนาดปลูก คนปลูกบักหลาย ปลูกต้องถูกกฎหมายด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าปลูกผิดกฎหมายนะ ที่ออกข่าวนะปลูกผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยคลิปนี้นะครับผมมาอุดหนุนได้เลยนี่ ร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะผมเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ